สวัสดีค่ะมื้อนี้บอลลูนนะคะ คนยังอาจสิบ่ได้รู้จักว่าบอลลูนเป็นไผ บอลลูนเป็นผู้จัดการน้องธัญญา อาร์สยามอยู่นะคะ ตอนนี้ รู้สึกว่าตั้งแต่เป็นผู้จัดการน้องธัญญา อาร์สยามมาเนี่ยประมาณน่าจะ ประมาณ8เดือนเข้า9เดือนได้แล้วนะคะ แล้วก็มีเรื่องอยากเมาอยากแชร์เรื่องขำเรื่องห้าเรื่อง ร้องไห้แล้วก็เรื่อง สัพเพเหระของเพิ่น ก็มีเรื่องหนึ่งที่ วันหนึ่งเปลี่ยนชุดกันก่อนที่จะขึ้นร้องเพลงนางบอกว่าพี่พี่พี่ หนูปวดท้องปั่นป่วนท้องไงไม่รู้ เอ้าสิมาปั่นป่วนท้องอีหยังเวลานี้ธัญญาเฮาสิขึ้นเวทีแล้วเด้ลูกอุ้ยพี่อุ้ยหนูปวดตดว่ะตดออกมาเลย <laughs> เราก็กินเต็มรถจักสิว่าจังไหนพากันเอาเสยกับเสยกับว่ากันทั้งหัวหล่อหัวหล่อแล้วก็จะพากันไปขึ้นเวทีกับจังพากันบ่ปาก ก็อีกเรื่องนึงที่แบบว่า เวลาต้องตักเตือนและเวลาพูดให้เธอตลอดแล้วเธอก็จะไม่กล้าเถียงแล้วก็สิบ่กล้าเว้าหยังให้เฮาเวลาเพิ่นขึ้นร้องเพลงเพิ่นก็สิแบบยืนขาเป็นนักเลงก็ต้อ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 งขาหนึ่งยืนออกไปก็ต้องก็ต้อง แล้วก็ได้ก็เลยได้บอกได้สอนเพิ่นว่าเนี่ยอย่ายืนให้มันคือนักเลงหลายเพิ่นก็ค่ะเพิ่นก็เงียบเด้ความเพิ่นก็เงียบแล้วเพิ่นก็สิมีบอกว่าหนูก็มีความฟ้อนอยู่นะหนูก็มีฟ้อนวัฒนธรรมของหนูอยู่เพิ่นฟ้อนเนี่ยฟ้อนงามแต่ว่าพอเพิ่นสิเล่นหน้าเวทีนั่นขาเพิ่นปานนักเลงตึ๊บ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 บัดที่นี่ เวลามองเฮาเวลาเฮาสังเกตเพิ่นเพิ่นก็สิฮึบเพิ่นก็สิฮู้โตนี่แหละค่ะ เวลาน้องขึ้นคอนเสิร์ตอยากให้ฮู้ทุกคนว่าเวลาน้องหลุดน้องก็สิหลุดแบบนี้ล่ะแต่ว่าบางคนก็สิว่าเอ้านักร้องอีหยังคือยืนนักเลงแท้วะจังซี่อันเป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตั้งแต่เพิ่นแต่น้อยแล้วนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนได้ฮู้นิสัยเพิ่นเป็นพื้นเพิ่นเป็นแบบนี้เวลาเพิ่นขึ้นเวทีแต่ว่าก็สิพยายามให้เธอปรับปรุงและแก้ไขให้ดูดีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกเรื่อง นึงเรื่องหลงงาน อันนี้เป็นมื้อนี้งานนี้เป็นมื้อพี่ หนูจะต้องไปงานวันนี้ เที่ยงนะทั้งทางที่งานบ่แม่นเที่ยงเลยงานมันเป็นอีกมื้ออื่นกลับมาบอกว่างานวันนี้หนูต้องไปเที่ยงงานวันนี้หนูต้องไปเที่ยงไม่ใช่ลูกมันเป็นงานพรุ่งนี้กับเวลาคิวงานเพิ่นเนี่ยที่ซับไปซับมาเพิ่นก็สิสลับซับซ้อนของเพิ่นมันก็สิโทรมาป่วนเฮาโทรมาป่วนเฮานั่นแหละค่ะแล้วก็อีกอย่างนึงเรื่อง ไหนน้อที่สิเว้า กับเรื่องเพิ่นนอน มื้อนึงเพิ่นนอนเดึกเด้อคักเดึกจนประมาณ6 โมงเช้าบาดที่นี่เทิงแม่เทิงลูก ผู้ใดโทรหากะโทรหาบ่ติดโทรหาบ่รับสายบ่หยังเพิ่นนอนตั้งแต่6 โมงเช้าจนฮอด4 โมงแลงหรือ5 โมงแลงของอีกมื้อนึงนี่โพดแล้วจักว่าพากันบ่รับสายโทรศัพท์ทั้งผู้จัดการทั้งบริษัทโทรมาเต็มเลยบอกว่าทำไมน้องไปไหนน้องไม่รับโทรศัพท์สรุปแล้วพากันนอนจะพากันนอนออมทั้งแม่ทั้งลูกอันนี้นอนอย่างคือนอนได้คักได้แท้ปานนั้น บาดที่นี่อีกเรื่องอีกอย่างเวลา เวลาความลับของนางนี่เวลามีหยังนางสิบ่บาดนางสิเว้าสู่ฟังเด้ บาดที่นี่นะนางนี่สิแม่พี่ หนูมีเรื่องจะบอกพี่อย่างนี้อย่างนี้แต่อย่าให้แม่รู้นะเขาก็บอกเออได้ได้มันเป็นความลับเหรอลูกใช่ใช่ใช่พี่มันเป็นความลับแบบเราต้องอย่าให้แม่รู้นะโอเคไม่ต้องให้แม่รู้หรอกข้างนั้นก็ไม่ต้องแม่รู้ บาทที่นี่เพิ่นเองนั่นแหละบ่เกิน2 มื้อบอกแม่เราสู่แม่ฟังว่าเนี่ยไปแบบนี้ก็พี่บอลลูนมาไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ไปเว้าสู่แม่ฟังคือเก่าแม่ก็ต้องมาถามว่าเธอพาลูกฉันไปเฮ็ดอีหยังเธอพาลูกฉันไม่มีความผิดหยังเธอไปอย่างคือต้องว่าเธอปิดบังฉันก็เลยถามแม่ว่าแม่รู้ได้จังใด แม่รู้แล้วกันล่ะ รู้จากไปนี่สรุปแล้วรู้จากลูกเจ้าของเองเพราะว่าธัญญาเป็นคนที่เก็บความลับบ่อยู่บ่ว่าสิความลับผู้ใดก็ช่างแล้วอีกอย่างหนึ่ง นางสิเป็นคนที่แบบว่า รู้อะไรมาเก็บได้แต่จะเก็บได้แป๊บเดียวแล้วก็จะเล่าให้คนนู้นคนนี้ก็จะเล่าให้พี่มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้เพื่อจะเก็บความลับคอยอยู่แล้วกับอีกอย่างหนึ่งความสวยเรื่องความสวยของเพิ่นอุ๊ยฉันสวยแห้งตอนที่เพิ่นอ้วนนะเพิ่นบ่ได้คิดว่าเพิ่นอ้วนเพิ่นพี่หนูอ้วนจังเลยหนูใส่ชุดไม่ได้โอ๊ยหนูอึดอัดอย่างนี้อย่างนั้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นผอมคือเก่าหนูก็เท่าเดิมนะหนูก็เท่าเดิมแต่ว่าเพิ่นอ้วนออกประมาณจาก5 กิโลบาดนี้พ่อเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นอ้วนเพิ่นก็พยายามว่าเพิ่นใส่ชุดฟิต ใส่ชุดฟิตแล้วทีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันต้องลดแล้วพอลดออกกำลังกายนู่นนี่นั่นบาดที่นี่ก็เริ่มผอมลงพอผอมลงกับทายลูกไม่เฮาเบิ่งว่าพี่หนูผอมแล้วหนูสวยไหมหนูสวยไหม ประมาณนั้นแล้วก็สิบอกว่า ก็คือจะของงามให้ดูคอยดูนะถ้าหนูสวยมาน่ะต้องมีแต่คนมาลุมหนูแน่ผู้ชายต้องมาจีบหนูเยอะแน่กับแม่อีหลีล่ะค่ะอันนี้เรื่องผู้ชายมาก ตรอมเพิ่นนั่นหลายคักหลายอีหลี <laughs> อันนี้ยอมรับมีคนมาจีบน้องธัญญาเยอะนะแต่ว่าอันนี้ผู้จัดการขออุบอาจจะมีทั้งนอกวงการทั้งในวงการแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นการคุยเล่นๆคุยสนุกแบบเป็นเพื่อนบ้างบางคนก็จะแบบคุยแหย่คุยเล่นแบบแซวน้องในประมาณว่าเออทำไมสวยขึ้นทำไมแต่ช่วงนี้ต้องยอมรับนางนะผู้จัดการต้องยอมนางแล้วว่าสวยขึ้นจริงๆแต่ก่อนน่ะขี่หายแห้งอ้วนแหมอ้วนอ้วนแล้วก็จนทั้งว่าคือขี่หายแท้ทั้งอ้วนทั้งขี่ลายจะได้จังกล้าเป็นนักร้องนางก็เลยมีความแบบว่า มีความคิดตรงที่แบบว่าเฮาเว้าไปว่าเอ้าพี่บอลลูนคือเว้าให้เฮาคักแท้เพิ่นก็เลยมีความแบบสอบเพิ่นลงเพิ่นก็เลยอยากเฮ็ด ให้เจ้าของจอยนะคะจังไดกะ นี่ล่ะค่ะเมาเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจสิมี5แน่บ่5แน่ นะคะก็จะได้กับฝากเลยเด้อค่ะเด้อฝาก น้องธัญญาอาร์สยามสาวน้อยร้อยเอ็ดไว้นำ พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็ ฝากเบิ่งแยงเป็นลูกเป็นหลานนำเด้อค่ะแล้วก็ฝากตัวบอลลูนด้วยนะคะแล้วก็ตัวบอลลูนนี้ก็จะดูแลน้องธัญญาอาร์สยามอยู่ยังไงก็ถ้าติดต่องานได้ก็ติดต่อมาทางที่บอลลูนได้นะคะเบอร์โทร 0894442721 ค่ะ